หกบาทเอาดิโอ้โหดอกนี้ก็เตี๋ยครับจัดมาอีกห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะโอ้โหแล้วคูณท่วมท่าไปหมดแย่ลูกเอาเรื่องจัดจัดไป หกพันเก้าร้อยสิบสอง บาทครับผมไม้นี้ไม้เดียวครับเลิกได้รอเฮียอะไรอย่างนี้ไอสัตว์ <laughs> ไอเฮียแตกขนาดนี้ครับผมรออะไรล่ะ
Are you ready? While I'm in there, what we tell them on the chart. Locking it just like that. Lock it, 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 lock it, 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 it.
กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับบังเลิฟคนดีคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนะจ๊ะมาวันนี้ก็จัดทุนมาที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทมาจัด ไปที่ใบละสี่สิบ
Sean on the beat.
บาทสี่สิบหมุนวัดดวงวัดใจไปครับผม มาเคมาสวยเพื่อนโอ้โหต่อเนื่องด้วย A แล้วก็ แมมต่อครับสวยครับมาแล้วยังไงโอ้โหเสียดายนะสิบไม่มา J ช่องหนึ่ง สิบต่อครับผมมาขอ J ช่องหนึ่งหน่อยเพื่อนหลายๆหลายๆหน่อยโอ้โหเย็ดเคหมายแรกก็เอาเรื่องเลยว่ะจัดมาสองร้อยสิบบาทนะครับมา เหลืออีกเจ็ดไม้ โพะเข้าไปสวยครับผมมาโหแล้วคูณสี่ด้วยมึงเอ้ยลองไปสามร้อยสามสิบหกบาทเอาดิโอ้โหดอกนี้ก็เตี๋ยครับจัดมาอีกห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะโอ้โหแล้วคูณท่วมท่าไปหมดแย่ลูกเอาเรื่องจัดจัดไป หกพันเก้าร้อยสิบสอง บาทครับผมไม้นี้ไม้เดียวครับเลิกได้รอเฮียอะไรอย่างนี้ไอสัตว์ <laughs> ไอเฮียแตกขนาดนี้ครับผมรออะไรล่ะใช่ปะโอ้โหเอาเรื่องจัดให้เอาเรื่องจัด มาจัดไปครับผมเงินรางวัลเมกะมาแล้วนะครับอ่ะใครที่ยังไม่กดติดตามฝากรบกวนฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคไหมเออกด ไลค์กดแชร์กด subscribe มีอะไรกดกดไปให้ผมด้วยนะครับ มารอรางวัล super mega ก่อน
Sean on the beat.
เช็ดเคไม่อยากจะเชื่อเลยนะ bet สี่สิบ bet นอกเองแม่งเข้ามา เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสี่ บาทว่ะ super mega ว่ะเอาเรื่องจัดเฮ้ยมาขอไปต่อครับผมมา bet หกนะโชว์ไอ้ไม่ใช่ bet สี่สิบเหลืออีกหกไม้เออพูดผิดเจ็ดเค มาขออีกหน่อยครับมาคูณสองมาสามสิบสองบาทโอ้โหตายแล้วเตี่ย ขอขยับ bet หน่อยอ่ะไหมขยับ bet หน่อย bet หกสิบมาสามสิบไม้ฮะลองดู ไม้แตกไม่ปังค่อยซื้อแล้วกันนะจ๊ะเออแต่ตอนนี้มีกำไรแล้วผมอยากได้สักหมื่นหนึ่งนะได้หมื่นนะเลิกเลยได้หมื่นเลิกเลยบอกเลยบอกกงเลยโชว์เข้าไปเจมายังไงเออสวยดิ แล้วยังไงต่อ เสียดายไวเข้าแม่งไม่มีอะไรเข้าอ่ะเฮ้ย เออไอ้นี่แม่งโอ้โหเฮ้ยแม่งเสียดายไม่มีตัวคูณเอา scatter เก่าๆเองต้องมาแล้วนะเพื่อนเองต้องเข้าแล้วนะโอ้โหไอสัตว์เอ้ย แม่งเสียดาย scatter ไม่เข้าอ่ะ ขอหน่อยเดียวก็ไม่ได้นะพี่น้อง โอ้โห แม่งเออมาเลยจัดไปเก้าสิบบาทครับไอ้ยใช่มันไหลนอกเอาเรื่องจัดเฮ้ยไหลนอกเอาเรื่องจัดเลยนะ ปึ๊บปึ๊บใครสนใจนะครับ อยากตามตามได้นะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้
Sean on the beat.
ใต้ล่างนะครับ เออเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะจ๊ะโพโพพาหน่อยโพพาหน่อยเพื่อน เอาไงดีวะ เลิกดีกว่าไหมนะ เอาไงดีวะ เอา bet ยี่สิบพอ อยากจะเลิกแล้วนะ เข้าไปต่อนี้หมดแน่ๆเลย เอาจังไดดีวะ ตัดสินใจไม่ถูกว่ะ
Sean on the beat.
ขยับ bet bet ละร้อยเป็นไง ซื้อ หยอกหยอกกูไม่ซื้อหรอก <laughs> พอแล้วเลิกดีกว่า พอแล้วพอแล้วครับผมแค่นี้ดีกว่า ไปแล้ว bye bye จุ๊บจุ๊บ